Hello, welcome to อนุบาลศึกษาปัญญา School. My name is Teacher แป้งปณิสราศรีใส Today we will learn about color. Are you ready? เด็กๆคงจะงง เอ๊ะ วันนี้คุณครูแป้งพูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย วันนี้นะคะคุณครูแป้งก็ทักทายเป็นภาษาอังกฤษกับเด็กๆนะคะ คุณครูพูดว่ายังไงบ้างนะคะ คุณครูบอกว่า สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลศึกษาปัญญา คุณครูชื่อ คุณครูแป้งปณิสราศรีใสนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันในเรื่องของสีค่ะ เอ๊ะทำไมเด็กๆคิดว่าคุณครูแป้งสอนเรื่องสีไปแล้วทำไมยังต้องสอนเรื่องสีอีกใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขออนุญาตนะคะ ทบทวนในเรื่องสี เพราะว่าในเนื้อหาของสีเนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเด็กๆอาจจะลืมก็ได้นะคะ แล้วเรื่องสีเนี่ยคุณครูอยากให้เด็กๆจำให้แม่นๆ เพราะฉะนั้นครูขอทบทวนอีกหนึ่งวันนะคะ เด็กๆยังจำสีได้ไหมคะ ในเรื่องของสีที่คุณครูสอนไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว คุณครูให้สีเด็กๆไปกี่สีนะคะ 10 สีใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นมา 3 สีคือสีน้ำตาล สีดำ และก็สีขาวเพิ่มเป็น 3 สีใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยคุณครูก็ต้องการที่จะฝึกเด็กๆสิคะว่าจะจำสีที่คุณครูให้เป็นการบ้านได้ไหมจำคำศัพท์ได้ไหม วันนี้คุณครูจะทดสอบเด็กๆนะคะ คุณครูจะหยิบอุปกรณ์ขึ้นมา หยิบลูกบอลสีขึ้นมา คุณครูจะพูดเป็นภาษาไทย แล้วให้เด็กๆฝึก speak พูดภาษาอังกฤษ Are you ready? พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คุณครูจะหยิบลูกบอลสีแรกขึ้นมา คุณครูพูดเป็นภาษาไทย เด็กพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ เอาละนะ ตอบดังๆนะคะ สีเหลือง สีเหลือง ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ Yellow. Very good. Yellow. Yellow คือสีเหลือง ต่อไปค่ะ คุณครูจะสุ่มหยิบนะ สีเขียว สีเขียว ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะเด็กๆ Green Green แปลว่าสีเขียว เก่งมากค่ะ ตอบดังๆนะ ต่อไป สีอะไรเอ่ย สีส้ม เอ๊ะ สีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหม Orange เก่งมากค่ะ Orange คือสีส้ม ต่อไปค่ะ อันนี้สีอะไรเอ่ย สีฟ้า สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Blue Blue คือสีฟ้า เก่งมาก very good ต่อไปค่ะ สีชมพู ภาษาอังกฤษว่า pink pink โอ้ยคนที่ตอบที่เก่งมากเลย ต่อไปค่ะ สี ม่วง ภาษาอังกฤษว่า purple purple เก่งมากค่ะเก่งจังเลยเนี่ย ต่อไปค่ะ สีแดง สีแดง ภาษาอังกฤษว่า red red ต่อไปค่ะ ต่อไปนะกระดาษคุณครู คุณครูมีกระดาษสีอะไรคะ สีดำ สีดำ ภาษาอังกฤษว่า black black very good ต่อไปค่ะ สีดำก็ต้องตรงกันข้ามกับสีอะไรเอ่ย อันนี้คือสีขาว ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ white white สีขาว สีสุดท้ายค่ะ นี่ตัวอะไรนะ นี่คือตัวอะไรคะ ตัวหมีใช่ไหมคะ หมีภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า bear bear แปลว่าหมีทีนี้คุณครูถามก่อน น้อง bear ตัวเนี้ยมีสีอะไรคะ สีน้ำตาลสีน้ำตาลภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ บอกคุณครูหน่อยสิคะ สีน้ำตาลภาษาอังกฤษว่า brown brown คือสีน้ำตาล very good อ้าว clap your hand ตบมือตัวเองหน่อยเก่งมากเลย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกๆคนต้องตอบได้แน่ๆเลย เพราะเราเรียนกันมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสีนะคะ เด็กๆหยิบสมุดหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 8 เลยค่ะ เด็กๆมองเห็นไหมคะจะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด 4 ข้อนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างบนกระดานให้เด็กๆดู 1 ข้อนะคะเด็กๆดูบนกระดานพร้อมๆคุณครูก่อน ในช่องแรกนะคะคุณครูยกมาเขียนตรงนี้นะคะ เขาก็บอกว่าให้เรานะคะ สะกดอ่านคำศัพท์นะคะ แล้วระบายสีวาดภาพตามคำสั่งที่เขาให้เราระบายสี ตรงนี้เด็กๆดูสิคะ เป็นตัวพิมพ์อะไรคะ เป็นตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมคะ เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยตัวแรกเด็กๆช่วยครูอ่านหน่อยสิคะว่าอ่านว่ายังไงว่าอ่านว่ายังไงบ้าง อ่านดังๆเลยนะคะ R E D อีกรอบหนึ่งค่ะ again R E D red แปลว่า สีแดง อ้าว อะไรสีแดงล่ะ เราลองมาดูคำศัพท์ตรงนี้สิคะว่าเขาให้เราวาดรูปอะไร ดูนะคะ A N T A N T ant ant เอ๊ะ ant แปลว่าอะไรนะ A N อะไรนะคะ A N มดเก่งมากค่ะ เขาบอกว่าให้เราวาดรูปมดค่ะ ลงไปในนี้ คุณครูไม่ได้วาดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ วาดรูปมดลงไปแล้วให้เราระบายสีอะไรคะเด็กๆ R E D red สีแดงก็ให้เราระบายรูป สีแดงลงไปในตัวมดนะคะ เด็กๆมีทั้งหมด 4 ข้อทำได้ไหมคะ คุณครูคิดว่าต้องทำได้แน่ๆ เด็กอนุบาล 3 เก่งกันทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ้าว มีทั้งหมด 4 ข้อ เราลองมาดูข้อที่ 2 กันค่ะ ข้อที่ 2 เห็นไหมคะ จะมีคำศัพท์ว่า green green ที่แปลว่าสีอะไรนะ มีสีบอกข้างล่างอยู่แล้ว green ก็คือสีเขียวใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูตัวสะกดสิคะว่ามีตัวอะไรบ้าง G R E E N green green แปลว่าสีเขียวใช่ไหมคะ อ้าวแล้วก็มีคำศัพท์อะไรอะไรให้ข้างหลังให้เราด้วย ดูซิคำศัพท์คำนี้เด็กๆอาจจะไม่คุ้นชินเพราะอาจจะยากนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณจะสะกดให้ดูนะ C O C O N U T เราอ่านว่า coconut coconut ที่แปลว่ามะพร้าวค่ะ เด็กๆก็ต้องวาดรูปมะพร้าวลงไปหนึ่งลูกแล้วก็ระบายสีด้วยสีเขียวนะคะ การบ้านมีทั้งหมด 4 ข้อเด็กๆลองไปฝึกหัดทำดูนะคะ สีดูตามนี้เลยเห็นไหมคะเขาจะมีบอกเลยว่าสีอะไรแต่เด็กๆต้องฝึกหัดสะกดคำภาษาอังกฤษด้วยนะคะ วันนี้นะคะการบ้านคุณครูจะให้ไป 2 อย่างนะคะ ก็คือในเล่มหนังสือแล้วก็ในเล่มสมุดนะคะ คุณครูก็จะถ่ายลงไปให้หลังคลิปนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจทำการบ้านนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนออนไลน์นะคะ และคุณครูขอเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงโควิดแบบนี้เด็กๆก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีๆ สวมแมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ แล้วเจอกันค่ะวันศุกร์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย